สารภาพแล้วสำหรับทิดจอร์ดคนดังแห่งวัดพระบาทน้ำพุ โดยเดิมทีบักจอร์ดในสมัยนั้นชื่อจริงนามจริงว่าเกรียงไกรเพชรแก้ว เกิดพศสองพันห้าร้อยสามหรือปีศูนย์สามนั่นเอง เคยเรียนจริงอยู่ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จากนั้นก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนเกษตรบ้านกลาง แต่เรียนไม่จบ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บักจอร์ดคนนี้ได้ข้ามไทยไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยมาหลอกว่าที่ไปมาเลเซียนั้นบักจอร์ดไปเป็นนักเขียนแบบ เขียนง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นแบบโลงศพนี่แหละ เพราะเรียนก็ไม่จบ ใครวะออกวุฒิการศึกษาให้ แต่ที่จริงแล้วบักจอร์ดบอกว่ากูน่าจะไปต่อไม่ได้ จึงพูดความจริง ที่ไปประเทศมาเลเซียไปเป็นกรรมกร ไม่ได้ไปเขียนบงเขียนแบบแต่อย่างใด ปีที่ไปอยู่มาเลเซียนั้น เป็นปีที่บักจอร์ดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ต้องเข้ารับคัดเลือกเป็นทหาร แต่บักจอร์ดไม่มา กลัวติดทหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่มาคัดทหาร นั่นก็แสดงว่ามีความผิดแน่นอนเต็มประตู ซึ่งบ้านเราเขาเรียกว่าหนีทหารนั่นเอง หนีแล้วก็ต้องหนีเลยใช่ไหมจอร์ด หนีไป หก ปีเต็มๆ จนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บักจอร์ดหรือบักเกรียงไกรเพชรแก้ว กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ได้มาคนเดียว บักจอร์ดมาพร้อมคณะแสวงบุญ โดยบักจอร์ดบอกว่าอยากกลับมาไทยเพื่อศึกษาพระธรรม ฟังแล้วโคตรซึ้งน้ำตาจะไหลเลยจอร์ด หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บักจอร์ดหรือบักเกรียงไกรเพชรแก้ว ได้ตัดสินใจโกนหัวห่มเหลือง โดยบวชที่วัดลำนาราย ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี พอหลังจากบวชเสร็จ บักจอร์ดหรือบักเกรียงไกรเพชรแก้ว ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลทันที โดยเปลี่ยนเป็นนายอลงกตพลมุก โอ้พระเจ้าจอร์ดนายยอดมาก ใบสุทธิพระของบักจอร์ดก็เขียนเอง มันเอาชื่อนามสกุลเพื่อนมาใช้ แต่ไม่ได้บอกเพื่อน โดยเพื่อนก็ไม่เคยรู้ เพราะขาดการติดต่อกันมานานมาก โดยบักจอร์ดเล่นทั้งชื่อเล่นทั้งนามสกุล ตลอดจนหมายเลขสิบสามหลักบนบัตร แสบจริงๆ บักจอร์ดน่าจะวางแผนไว้ก่อนหรือไม่ เพราะถ้าใช้ชื่อเกรียงไกรเพชรแก้ว ก็กลัวจะไม่ได้บวช เพราะเกรียงไกรเพชรแก้ว เป็นผู้ต้องหาหนีทหาร นี่คือคำสารภาพข้อมูลส่วนตัวของบักจอร์ดแสบจริงๆ ผู้ที่แสวงบุญที่กลับมากับบักจอร์ดช่วยกันวางแผนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ บักจอดน่าจะเก็บเอกสารข้อมูลของเพื่อนติดตัวไว้ตลอดมิเช่นนั้นมันคงจำเลขสิบสามหลักบนบัตรไม่ได้ครบทั้งสิบสามตัวแสบจริงๆที่แสบไปกว่านั้นก่อนที่บักจอดจะสึกบักจอดเทศสอนตำรวจขนาดตัวเองยังเอาตัวจะไม่รอดมันบังอาจมาสอนคนอื่นแสบจริงๆบักจอดสารภาพแค่ประวัติส่วนตัวเท่านั้นข้อหาที่ตำรวจประเคนให้บักจอดไม่รับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมบอกว่าเส้นทางการเงินของมันมีที่มาที่ไป ศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะรู้ว่าบักจอดมีพฤติกรรมที่จะหลบหนี ถ้าจะหลบหนีก็หนีได้จริงๆถึงไม่ได้หอบตังไปมากมายแต่อย่าลืมว่ามีคนป้อนตังให้แน่นอนเพราะโยมอุปถากของบักจอดมีเยอะแยะมากมายก่ายกองพวกนี้เขานิยมใช้เงินสดกันจะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีแสบจริงๆส่วนพวกที่เมื่อก่อนใช้ชื่อตัวเองเปิดบัญชีบริจาคตอนนี้มันไหวตัวทันแล้วมันเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อวัดพระบาทน้ำพุทุกคน เพื่อหวังจะรอดการตรวจสอบ แสบจริงๆใครก็ตามที่แดกเงินวัด ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอกพวกมันต้องมีอันเป็นไปแน่นอนถ้าไม่ติดคุกก็ติดบ่วงกรรมในชาตินี้ ลองทบทวนเหตุการณ์ย้อนหลังสีกากอบสีกาเกณฑ์ทิดแย้ม พวกบรรดาทิดทิดทั้งหลายที่สึกไปแล้วชีวิตพลิกผันครอบครัวแตกแยก นี่คือบทเรียนราคาแพงของพวกมันพวกหัวโล้นห่มเหลืองที่ปฏิบัติตนแบบตัวไม่ได้ กิเลสตัณหาเป็นที่พึ่ง จุดจบก็คล้ายๆกันเจริญพวง
ชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระ ได้ผัวมาตั้งหลายคนวกวนจนปวดศีรษะ บางรายหำเล็กเหมือนดวงลงพุงไม่ห่วงตัวเองเลยนะ พระคุณเจ้าฉันข้าวสองมืออย่างน้อยเท่าข้อมือยาวพ้นสะดือนะจ๊ะ พระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้องพระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้อง สีกาประเคนให้ถ้าถูกใจฉันเลยนะคะ สะสมพระเครื่องเปลืองเกินไป ฉันสาวรุ่นใหม่ชอบหม่ำหำพระ อยู่กุฏิแอร์เย็นฉ่ำใจสนุกจริงๆ featuring กับพระ รูปนี้ผ่านไปนิมนต์รูปใหม่มาทำผัว เงินใช้ก็ชั่วทอดกฐินยังไงล่ะ จบปะเรียนเก้าใครเคยได้เอาสักกี่รายภูมิใจในธรรมที่ฉันได้อมหำพระ เงินทอดผ้าป่าก็ได้มาอย่างง่ายได้เป็นมงคลดีดีได้กินอสุจิของพระ ลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครูลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครู เวลาเสียวลำบากใจ ผมไม่มีสักเส้นเลยล่ะ ฉันต้องเอามือข่วนข้างหลังหลวงพ่อไม่เคืองเรื่องบิดใบหูพระ ห่มสบงแล้วทรงพลังหลวงพ่ออึดจังเอาทั้งคืนเลยนะ ชาวบ้านทั่วไปจะเอาทำไมมาเป็นผัวอนาคตไม่ชัวร์แถมยังมัวคุณรู้ปะ ได้เจ้าอาวาสไม่ต้องเที่ยวซักกางเกงในไม่เหมือนลีวายจีวรไม่ต้องรีดนะ ผัวคารวาสเมาสุราและเล่นไพ่พระสวดไปข้างไปเทียนเล่มใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ว่าเธอ ว่าเธอถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ รู้ปูรู้ปูรู้เปี้ยวใครหวังรู้เยี่ยวไม่ได้ไปนิพพานเชียวละ บางองค์ชอบประตูหลังก้องโค้งสายเหลืองอย่าเคืองนะพระ รูปดีๆก็ยังมีถมไป จะไหว้องค์ไหนเลือกเอาเองนะจ๊ะ เลือกเอาเองนะจ๊ะ เกิดเป็นชายชาตรี เอาแม่ชีเถิดนะ
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา